ชีวิตใหม่ แดนนี่ ศรีภิญโญ หลังหายจากจอ 6 ปี ถือว่าเป็นตลกชื่อดังคนหนึ่งของวงการบันเทิงสำหรับ แดนนี่ ศรีภิญโญ ดาราตลกหน้าฝรั่งที่เข้าวงการมาตั้งแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้ว เป็นนักแสดงตลกที่เล่นละครมากว่า 60 เรื่อง แต่ปัจจุบันหลังจากที่เจ้าตัวหายหน้าจากวงการไปนานแสนนาน ล่าสุดบอกเลยว่าเปลี่ยนไปมากจริงๆ อีกทั้งตอนนี้แดนนี่ยังผันตัวเองไปทำอาชีพทางการเกษตร ใช้ชีวิตเรียบง่ายที่ต่างจังหวัด ด้วยการทำไร่ทำนา ปลูกข้าวหารายได้เลี้ยงครอบครัว พร้อมปลูกบ้านชั้นเดียวแบบเรียบง่ายที่จังหวัดสุพรรณบุรี ตั้งใจหันหลังให้วงการไปอยู่บ้านกับภรรยา สร้างครอบครัวด้วยกัน ทำการเกษตรปลูกข้าวไว้กินเอง และไว้ขายบนพื้นที่กว่า 7 ไร่ และก็เลี้ยงสัตว์ใช้ชีวิตกับภรรยาและลูกสาว ส่วนสาเหตุที่เฟดตัวออกจากวงการ เพราะส่วนตัวมองว่ายังไงก็ต้องเลิกไม่ช้าก็เร็ว และตนมีความฝันอยากอยู่ต่างจังหวัด มีโรงนาแบบฝรั่ง ตั้งใจหันหลังเกษียณตัวเองครับ ไปอยู่บ้านภรรยา บ้านที่กรุงเทพขายกลับไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว มันหมดภาระเราแล้ว ผมคิดเลยว่าถ้าวันหนึ่งเราเกษียณแล้วย้ายทั้งหมด มีเงินประมาณนี้ ถ้าเราไปอยู่ต่างจังหวัด เงินขนาดนี้มันทำให้เราอยู่ได้ถึงอายุ 70-80 ปี ตอนนี้ไม่มีหนี้อะไรแล้ว ผมปลดหนี้มาตั้งแต่แต่งงานกับภรรยา 10 กว่าปีแล้ว ถามว่าชีวิตมีความสุขที่สุดแล้ว มันมีความสุขตามครรลองที่ควรจะเป็น แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ต่างๆที่มันมีมาตอนนี้ ผมจำคำสอนของพ่อแม่ อดทนอดกลั้นอดออม นี่คือพ่อ ส่วนแม่เป็นห่วงอย่างเดียว ถ้ามีครอบครัวมีลูกรักกันให้มาก เพราะลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจระหว่างบุคคลสองคน ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นให้หันไปมองลูก แล้วชีวิตคู่จะอยู่ยาวเหมือนพ่อกับแม่ พ่อผมจะเป็นคนชอบพูดว่าจดจำจดจริงๆ เขียนใส่สมุดบันทึก เขาเป็นคนละเอียด ผมติดเขียนแบบเขา เพื่อนๆมาที่บ้านบอกว่ามีนิทรรศการกระดาษไทยหรือยังไง แม้กระทั่งบนรถก็แปะ ผมได้อันนี้มาจากพ่อเลย อย่างน้อยแม่ก็ได้กลับมาอยู่กับผมช่วงสุดท้าย ถึงแม้มันจะสั้นนัก แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว ไม่เคยลืมแม่นะ สักวันหนึ่งถ้าลูกผมโตขึ้นรู้ความผมจะพาไปเยี่ยมแม่